อุ๊ยบังแจง
สู้เพชรกระดานน่ะแซ่บออก
ว่าไม่กินหรอกเขาก็ได้มีแต่ผู้คุ้ม
คันบ่กินเพิ่นก็คุ้มบ่
ก็บ่ได้อยากหรอกสิ
เอิ้นอีกบาทนึงยังสิกินนะ
ก็เล่นโตเขาก็เลยเนาะ
อร่อย
สู้เพชรกระดานแซ่บ
ลองขึ้นมาเท่าไหร่
หวานไหม
กูเหลืออัน
พี่ไอ้คือบ่กิน
ไม่เท่าไหร่อะแต่มันกรอบไง
อ่ะระวังคำคำเรากินข้าวอยู่นี่
ไม่แช่เย็นแล้วแช่ถังอะ
เรากินข้าว ข้าวสวยนี่
บ่มันเกี่ยวสะเพราเหมือนบ่ได้
หมดแล้วก็ยังจักหน่วย
เฮ้ยกูกินก็แต่หูมือนี่แซ่บหลาย
แซ่บหลายแขวตำบักหุ่งแหม
กับยายติมมือโอ
กูว่าอั่นอีแขวมันคือว่ามาแต่วัดที่มาตัดเขามันคือบ่มาพี่
ย
กูคล้องอยู่ มาพี่อ้ายมื้อบ่ไปพุ่นจักเที่ยมื้อ
เพิ่นว่าอยู่
อืม เพิ่นไปหาพุ่นหน้าอีบักล้อมพุ่น ไปหาหน้าบัก ไม่ได้ สมพุ่น เลยบ่ไปนาบาด
หึ
กูละว่าอั่นเจ้าบ่ไปพุ่น
มีคนฟอยจีไปไหมจ๊ะ
มีอะ
ทุ่งบ่พ่อใหญ่บ่บ่ซั่นมื้อนี้บ่ไป
ใคร
ชื่ออะไรวะอลืมอะไรสักอย่างเนี่ย
อันอยู่ไป
ไม่รู้
ในในคนไหน
อัน เดี๋ยวนะ
อืม
แป๊บนึง
มื้ออื่นมันสิไปทอดกฐิน
อืม
อั่นวัดบ้านบ่อีฝน
ไหนวะแป๊บนึง
เลยสิเฮ็ดแนวไปเพล